แต่งตัวสวยๆกันแล้วก็ต้องทำให้ทั้งรูปร่างและหน้าตาของเราดูดีสวยงามด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อยากจะสวยขึ้นไปที่ Apex Profound Beauty ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันยาจิตยุวบูรณ์นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงทำตัว active อยู่ตลอดเวลาตามประสาคนราศีเมษเช่นดิฉันเนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านการแสดงการ produce ภาพยนตร์ โทรทัศน์ของบริษัท Minds at Work วันนี้นะคะดิฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะ เพราะว่าผิวพรรณเริ่มชักจะหมองคล้ำหนึ่งอย่างก็เพราะว่าจะต้องออกหน้ากล้องนะคะ แล้วก็จะต้องสัมผัสกับแสงแดดทำให้ดิฉันรู้สึกว่าผิวหมองไปเยอะเชียวค่ะ ก็เลยถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ดิฉันจะต้องเข้ามาในสถาบัน Apex นี่เพื่อที่จะปรึกษาหารือกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณอย่างยิ่งเลยนะคะ
สำหรับเรื่องของ Trifusion เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จริงๆ แล้วสมัยก่อนเนี่ยเราจะเริ่มผลักวิตามินจากการใช้ไอออนโต การใช้อัลตราซาวด์เทคโนโลยีอัปเดตสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ Trifusion ที่จะผลักลงไปได้ลึกมากกว่าปกตินะคะแล้วก็สามารถจะใส่สารอาหารได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นพอหลังจากเราใช้พลังงานน้ำที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยส่งอนูน้ำที่เป็นอนูนาโนเนี่ยลงไปในผิวเพิ่มความชุ่มชื้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้พวกวิตามิน DNA หรือสารหลายชนิดเนี่ยส่งเข้าไปในผิว เพียงเท่านั้นเองเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเราก็จะมีอาหารเพียงพอนะคะที่จะช่วยซ่อมแซมเพราะจริงๆร่างกายเราผิวเราเนี่ยเราจะซ่อมแซมทุกๆวันนะคะประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะปรับทีหนึ่งตั้งแต่ชั้นล่างถึงชั้นบนสุดเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งทั้งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้เราสร้างคอลลาเจนได้เพิ่มขึ้นเราปรับเซลล์ผิวได้ดีขึ้นความสดใสของผิวเนี่ยก็จะคงอยู่ได้ยาวนานขึ้นแล้วเรามีการกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดเพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวเราเนี่ยคงความกระชับและคงความยืดหยุ่นเนี่ยได้นานขึ้น
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันเพิ่งเสร็จจาก Treatment Deep Bright เวลานี้นะคะหน้ารู้สึกสดชื่นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ผิดหูผิดตากว่าเมื่อกี้นี่เลย มีความรู้สึกว่าความหมองความคล้ำทั้งหลายเนี่ยออกไปจากใบหน้าดิฉันแล้วตอนนี้ แล้วรู้สึกพอใจมาก ๆ ฉันก็ต้องขอบคุณ Apex ที่ทำให้ใบหน้าดิฉันเนี่ยมีความสดใสได้ลึกซึ้งขนาดนี้ มีความสุขเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับ Treatment Deep Bright ในวันนี้ค่ะ